เปิดสถิตินักกีฬาคว้าเหรียญทองมากสุด 5 อันดับแรกตลอดกาลของซีเกม การแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ซึ่งประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 ใกล้จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับซีเกม 2025 จัดแข่ง 50 ชนิดกีฬา มีการชิงเหรียญรางวัลรวม 574 เหรียญทองกีฬาสาธิต 3 ชนิด ประกอบด้วยกีฬาทางอากาศ จานร่อน ชักเย่อและ1กีฬาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้แก่ MMA ศิลปะการต่อสู้แบบผสมโดยเป้าหมายของทัพไทยตั้งเป้าเอาไว้ที่ 241 เหรียญทอง ซีเกมเริ่มต้นจากการแข่งขัน กีฬาแหลมทอง AP เกม ในปี 2502 ที่กรุงเทพมหานคร โดยมี 6 ประเทศสมาชิกก่อตั้งได้แก่ไทย มาลายา เวียดนามใต้ ลาว พม่าและกัมพูชาในปี 2520 จากนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นซีเกม ซีเกม และมีการเพิ่มชาติสมาชิกเช่นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และบรูไนเพื่อยกระดับการแข่งขันและเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาค ตลอดเส้นทางของซีเกม มีนักกีฬามากมายต่างสร้างผลงานและสถิติอันยอดเยี่ยมหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จสูงสุดพร้อมขึ้นแท่นเป็นตำนานของมหกรรมนี้ต้องยกให้โจสลินโย นักกีฬาว่ายน้ำหญิงของสิงคโปร์สร้างสถิติสุดยอดเยี่ยมตลอดการลงเล่นรวม 8 สมัยคว้าเหรียญทอง 40 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน และ 3 เหรียญทองแดงครองบัลลังก์นักกีฬาคว้าเหรียญทองมากที่สุดณตอนนี้ยังไม่มีใครทำลายสถิตินี้ลงได้ มาติดตามว่านักกีฬาที่คว้าเหรียญทองมากที่สุด 5 อันดับแรกตลอดกาลของรายการนี้จะเป็นใครบ้าง นักกีฬาคว้าเหรียญทองมากที่สุด 5 อันดับแรกตลอดกาลของซีเกม อันดับ 1 โจสลินโยสิงคโปร์ว่ายน้ำ 1991 ถึง 2005 40 เหรียญทอง อันดับ 2 แพทริเซีย ชานสิงคโปร์ว่ายน้ำ 1965 ถึง 1973 39 เหรียญทอง อันดับ 3 ควาติงเหวินสิงคโปร์ว่ายน้ำ 2005 ปัจจุบัน 34 เหรียญทอง อันดับ 4 ควาเจิ้งเหวินสิงคโปร์ว่ายน้ำ 2011 ปัจจุบัน 32 เหรียญทอง อันดับ 5 โจเซฟ สคูลลิงสิงคโปร์ว่ายน้ำ 2011 ถึง 2021 29 เหรียญทอง เหรียญรวม 34 เต๋าลี่สิงคโปร์ว่ายน้ำ 2005 ถึง 2015 29 เหรียญทอง เหรียญรวม 33